และความล้ำค่าที่สืบเนื่องสู่ปัจจุบันของจังหวัดนครราชสีมา จึงเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ของการแสดงพิธีเปิดชุดที่สาม มหัศจรรย์มหานครชัชวาล
โอม เอ ที่ริมสายน้ำของลำตะคองจะเห็นร่องรอยกองงามเอ่ยรอยเกวียนนา ในดงป่าพญาไฟมีสัตว์ร้ายคอยเบียดเบียนความเร่นหลับอับชื่นพารอยตื่นรอยกลัว เมื่อเสือร้องก็สั่นระริกไม่ค้านก็พลิกระรุงระรังถ้าคนในมาได้ฟังก็ใจสถานสั่นระรัวสถานสั่นระรัวตื่นกลัวระริกระรีทั้งโรคร้ายภัยก็มี มาระอารอย หนทางพุ่งมุ่งตรงผ่านดงพญาไฟมากมีทั้งผีร้ายโป่งฟ้าพญาฟาน กว่าที่จะผ่านดงได้บางคนก็ตาย ในดงด่านผายันไม่คลังอย่าหวังจะเดินไปพ้นดง ดอย ยกเรือนหอนี่ก็ยังรอห้องเป็นด้วยสายแสงทองเอ่ยเสด็จพ่อรอหา ขบวนรถไฟสายประวัติศาสตร์มาถึงราชสีมาเปิดประตูสู่อีสานผู้คนชาวบ้านก็รอเห็น แม่นิ้วงามลำแคนเปิดดินแดนล้ำค่าให้จังหวัดราชสีมานี่หมดความลำเค็ญความลำเค็ญการทำมาค้าขายก็ไม่ได้ลำขาด ลำแคลน พระองค์คิดอนาคตทางทางคมนาคมช่างสะดวกสะดมส่งสินค้าถึงพระนคร ขบวนรถไฟได้นำผู้คนจรดล ทั่วดินดอนนี่คือหลักฐานตำนานดังเดิมแรกเริ่มดิน แด
รถไฟ
น
เปิดประตูสู่อีสาน และเปิดสู่ความตระการของเมืองโคราช ซึ่งพัฒนาการสู่ความเป็นเมืองเอกของภาคอีสาน โดยมีศูนย์รวมแห่งความเคารพศรัทธาสถิตอยู่ณใจกลางเมือง นั่นคือ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
The train opens its way to Isan and the glory of Korat City, the capital of
จำลาแล้วหน้าไทยแลนด์ ดินแดนยิ้มแห่งสยามคนไทยที่มีหัวใจ งดงามเพียบพร้อมอารยธรรมกลิ่นอายรำของความเป็นไทย โอเฮโอเฮ โอเฮโอเฮโอเอย ซึ้งใจ ในวันที่เธอ ที่เธอดูแลห่วงฉัน จนวันที่เราต้องพรากจากกัน จะเก็บภาพความสัมพันธ์การแข่งขัน ซีเกม โอเฮโอเฮ โอเฮโอเฮ โอเอย สมใจในสิ่งที่หวัง เดินทางขอให้ปลอดภัย เพื่อนเอ๋ยหากเธอคิดถึงเมืองไทย ยินดีต้อนรับเต็มใจ หากเมื่อไร เพื่อนมา โอเฮโอเฮ โอเฮโอเฮ โอเอย รวบรวมทุกหยดน้ำใจ เปิดพูดเป็นดอกเป็นดอง มันเป็นสำเนียงของคนที่พูดโคราช อยากฉลาดต้องเก็บเอาไปไตรรอง เจ็บขี่เราว่ายังวิ่งหาลองละลองละลองไอจงหอมเอาเราว่า มีน้ำแล้วก็ไม่รู้จักกิน มีหม้อดินแล้วก็ไม่รู้จักใช้ ของกินของแก้วฟ้าพังพรกันใหญ่เห็นว่าก็ได้จะมาลำเลิก นาสคนท่านจะเนตะลึง ถ้าพึ่งได้ยนแหล่งตนกำเนิดสัตว์โลกล้านปีโคนเก่นกาลสินถิ่นใดโนเสาซากสัตว์เก่าๆรวมอยู่ที่นี่ซากสัตว์ โบราณสารพันมากมีหลายร้อยล้านปี เห็นมีทั่วไปนะจนเขาได้คิดทำพิพิธนะถ้าพันรวบรวม ก็จะมีทั้งหม้อน้อยๆก็จะมา นะเอาไว้นุ่งห่มไม่ต้องซื้อหาฝีมือโทผ้าอีสานสอบผ้ ที่เหลือส่งขายไปอเมริกันนะจนจิมทอมสันอัศจรรย์ในใจการทอผ้าไหมนะโบราณนานมานี่เขาพัฒนาลายแบบนะแม่ใหม่เพื่อเห็นประจักษ์เนื้อเป็นหลักในใจการทอผ้าไหม ที่เขาทำมาในการทำไหม ในการปั่นไหมนะเขาทำอย่างไรเขาจึงได้เนื้อผ้าแก่เท่าสาวหนุ่มใช้ภูมิปัญญา ทอกันมาสุดจะนะประมาณเพื่อเป็นประจักษ์เห็นหลักแน่นอนเนื้อจึงจัดท่าฟ้อนขิดไหมไทยอีสานเป็นการเริงรำนี่กันอย่างสำราญ ขอเชิญท่านประธาน ที่เหนือกว่า ธรรมดา
ต้นไม้กลายเป็นหินนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะผม
ค้าการท่องเที่ยวนะคะ ด้านตลาดในประเทศแล้วก็ ด้านนโยบายและแผนค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ ร่วมบันทึกภาพนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะก็เป็นสัญญาณของการเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวอีสาน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณแห่งความสนุกครึกครื้น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของภาคอีสานของเราค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะต้อง